มื้อนี้ก็ทำเมนูของโปรดแม่จ้า บ่ได้ทำมาหลายปีแล้ว ขนมปังหน้าหมูจ้า ได้หม้อไฟฟ้าตัวนี้มาใหม่นะคะ ของ Simplus ก็ใช้อยู่ตลอดล่ะค่ะ มักหลายมักคักค่ะ แม่นี่ล่ะมักแรงค่ะ ใช้ง่ายค่ะ ทำความสะอาดง่ายพร้อมจ้ะ ที่สำคัญเนาะค่ะ ไฟร้อนเร็วค่ะ แค่เสียบปลั๊กไฟก็พร้อมเลย ใส่น้ำมันนำจักหน่อยค่ะ เพื่อที่จะทอดหมูให้สุกค่ะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ มันร้อนแล้วก็ใส่นี่ล่ะค่ะ ขนมปังลงไปเนาะจ้ะ หม้อร้อนแล้วก็ทอดได้เลย บ่ต้องย้านน้ำมันกระเด็นจ้ะ เพิ่นมีฝาปิดเนาะค่ะ นี่ ปิดไว้อย่างดีจ้ะ ตอนแลงก็อยากกินง่ายง่ายล่ะค่ะ มื้อนี้อาหารออกแนวฝรั่งแหน่จักหน่อย นี่ชิ้นแรกค่ะ ทอดเสร็จแล้วนี่ ที่จริงก็ต้องกินร้อนร้อนเนาะค่ะ ทอดเสร็จก็ต้องฟ้าวกินเลยมันจั่งจะแซ่บค่ะ อันนี้ก็รอให้น้ำมันมันสะเด็ด รอให้น้ำมันมันหยดครบแล้วเนาะจ้ะ นี่ทอดเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาทำเมนูสลัดไข่ค่ะ ตัวนี้ก็จะใส่น้ำมันนำอยู่จักหน่อยหนึ่ง ไข่สองฟองค่ะ เป็นคนไข่ล่ะค่ะ ให้ไข่มันแตกออกจากกันเนาะค่ะ คนคนเอาพอสุกค่ะ มื้อนี้ได้ผักสลัดมานำค่ะ เสร็จแล้วก็สิใส่ชามแบบนี้ค่ะ แล้วก็ผักสลัดจ้า เด็ดให้มันน้อยแหน่จักหน่อยหนึ่ง คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ บ่มีอิหยังหลายค่ะ ที่สำคัญขาดบ่ได้คือน้ำสลัดจ้า ใส่ลงไป ตามใจชอบค่ะ มักเข้มข้นก็ใส่หลาย บ่เข้มข้นก็ใส่น้อย แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ นี่ล่ะค่ะอาหารแลงของแม่กับลูกลูกมื้อนี้ สลัดไข่ กับขนมปังหน้าหมูจ้ะ นี่เสร็จแล้วจ้า อาจจะไหม้จักหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็น้ำจิ้มจ้า แล้วก็สลัดไข่ กินง่ายง่ายค่ะมื้อนี้ จักมันสิอ้วนหรือมันสิจ่อยค่ะ ก็อยากกินเนาะจ้า แซ่บแซ่บค่ะ